ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางเลขออมสิน ของน้องลูกแก้วพาปัง วันที่หนึ่งมีนาคมสองห้าหกแปด แนวทางวันนี้วิ่งรูดห้ากับสาม ฟันห้า เจาะห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าเจ็ด สามหนึ่ง สามเจ็ด และหนึ่งเจ็ด ชุดสี่ตัวตัดเล่น หนึ่งเจ็ด ห้าสาม ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย น้องลูกแก้ว พาปัง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ